ชาติว่าเลยอีเฒ่านี่ต้องโทร มันซื้อเบอร์ไม่ถูก ฮัลโหล น้องโฉม ว่าพรือน้อง ไม่เนี่ย ถิ่มเครื่องดับอีแกงส้มปรากฏขี้ลิง พอดีพี่เลินแกไปลักใส่เพื่อนมาได้ ว่าพรือมั่งน้อง ซื้อเบอร์เหรอ ไม่ ไม่ งวดนี้เปิดแต่ 00 ตัวเดียวเท่านั้นนะ เปิดแต่ 00 มันปิดหมดตัวอื่น เฮ้ น้องโฉม เฮ้ น้องโฉม โทรมาแล้ว พี่ถามอะไรอีกทีน้อง อีเลียด อีเลียดมันพันพรือนะยู ก็ไม่ ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จมันไม่แหลงกับพี่เลย ก็เลยมันหน้าเหมือนวัก มันเดินก้มหน้า มันไม่แหลงเลย มันผิดท่าแล้วอีเฒ่านี้ คือพันนี้น้อง คือพี่สังเกตอาการมาหลายวันแล้ว คือเรื่องมันพันนี้ มันนั่นถือเบอร์ 1 อะ เบอร์ 1 หลานบ่าวมัน พี่เข้าใจแหละ ถึงพี่อัน และหลานพี่เลินลงเบอร์ 2 ถึงพี่ไปถือเบอร์ 1 พรือเล่า น้องเข้าใจพี่ไหม โต ถึงที่ต่างคนก็ต่างเชียร์กันไปเลย ถึงที่พอเลือกตั้งเสร็จ หลานพี่เลินได้ ถึงมันไม่แหลงกับพี่เลย มันบ้าไหม มันบ้าไหม มึงคิดแล ถึงหัวเช้า ลูกหัวเช้านะ พี่สังเกตนะ พี่ไปรถกับ พบกันที่รถกับข้าว ท่ารถกับข้าว พี่อีหยิบหนมด้วง ถึงมันก็หยิบหนมด้วงกัน ถึงพี่หยิบได้ก่อน พอหยิบได้ก่อน ถึงมันแหลง มันแหลงไม่กี่คำ มันว่า ปากแดงแตกเลือด ถึงมันแหลงมาเดียว ถึงมันชักหุ่นเดินไปเลย แต่ว่าโดมันหยิบขาหมูของพี่วันดีไปข้างหนึ่งกัน มันไม่จ่ายเบี้ยที นี่พี่วันดีแต่ถามอยู่ แล้วมันเลยจ้ะ มันแปลกไปเลย มันผิดท่านี่ อีเลียดเนี่ย ถึงน้อง พี่เล่าให้ฟังนะ งานบวชลูกพี่ศรีเขาออกปาก มันไปเชือดหมูมันก็ไม่ไป ถึงมัน พี่ศรีเนี่ย เมื่อหลานทวดแข้งทั้งเพ น้องเข้าใจไหม หลานทวดแข้งทั้งเพ คือเป็นคาวเดียว เป็นพี่น้องกันนี่ เป็นสายเลือดเปล่าๆ กันนี่ ถึงถ้ามันอีโกรธอีไรนี่ คือแต่พี่แหลงมาทั้งหมดนี่นะ คือพันนี้แหละน้องโฉม ผัวมันนั่นมาเอาเบี้ยพี่ไป 1,300 1,300 โอ้ 28 ปีแล้ว 28 ปีแล้ว พี่สากัวอีไม่ได้หลบ น้องไปเย็บๆ แลกันนะ ถึงพันนี้น้องไปหลังบ้าน เดี๋ยวพี่ฝากเดี๋ยวใจนะ ไปตักน้ำส้มโหนดในเนียงหลังบ้านมันนะ สักสามจอกแหละ ถึงกับลูกนาวสามหน่วยหยิบในบ้านมันเลย พี่ไม่หันเข้าไป มันปล่อยหมาอีเบลอนี่นะยูน เดี๋ยวพี่ขับรถเครื่องไปเอา มันผิดท่าเลยอีเฒ่าเนี่ย มันไม่แหลงเลย